Perspective Small Power Presented by Small.
หนึ่งใน values ของ Bitkub เลยนะครับ core values ก็คือ passionate นะครับ แล้วก็ dive deep นะครับ คือเราต้องมี passion ในกับสิ่งที่เราทำแล้วเราต้อง dive deep คือเราต้องรู้จริงนะครับ ลงไปถึงทุก detail มันถึงจะสร้าง impact ที่ยิ่งใหญ่ได้ มันเริ่มจาก detail เล็กๆ น้อยๆเนี่ยแหละครับ ในการสร้างสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ สวัสดีครับ ผมชื่อ ToppJirayut ครับ เป็นผู้ก่อตั้งและก็เป็น Group CEO ของกลุ่มบริษัท Bitkub ซึ่งเป็นกลุ่มที่ทำเกี่ยวกับบล็อกเชนแล้วก็คริปโตเคอเรนซีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ครับ อย่างแรกเลยคือผมใส่ชุดเดิมทุกวัน ผมจะมีอยู่แค่ชุดเดียว ก็คือชุดสูทซึ่งเป็นชุดที่เรามั่นใจมากที่สุด แล้วจริงๆ มันมีเหตุผลว่าทำไม ทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมาเนี่ย เราจะมีประมาณ 5% ที่เป็น conscious mind อีก 95% คือ subconscious mind แล้วเราก็ไม่อยากที่จะให้ 5% เนี่ยใช้ไปในสิ่งที่มันไม่ impact เราอยากจะใช้ 5% เนี่ยกับสิ่งที่มัน impact มากที่สุด เราก็เลยเลือกที่จะไม่ต้องใช้ 5% มานั่งตัดสินใจว่าจะใส่เสื้ออะไรสีอะไร match กับชุดไหม ซึ่งเราก็เลยอยากจะเก็บ 5% เนี้ยในการเป็น brain power นะครับในการตัดสินใจสิ่งที่มันสำคัญที่สุดในเกี่ยวกับบริษัท เพราะยิ่งบริษัทเรายิ่งใหญ่เนี่ยการตัดสินใจผิดพลาดครั้งหนึ่งเนี่ยมันก็เสียหายมหาศาล เราต้องตัดสินใจให้น้อยลง ตัดสินใจให้แม่นยำมากขึ้น แล้วเราต้องไม่เสียพลังการตัดสินใจเนี่ยกับสิ่งที่มันไม่ matter เช่นชุดแต่งตัวว่าจะแต่งชุดสีอะไรเสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไรมันเข้ากันไหม เนี่ย subconscious mind ก็คือสิ่งที่เราไปแปรงฟันไปเปิดตู้เย็นอะไรพวกนี้มันคือ subconscious mind ที่มันคือ 95% ของทุกวันที่ตื่นขึ้นมา ผมก็เลยอยากจะใช้ 5% capacity เนี่ยที่เป็น conscious mind ที่เป็น critical thinking เนี่ยให้มันมีประโยชน์ที่สุด ก็เลยเลือกที่จะใส่ชุดเดิมทุกวัน นอนวันละ 5-6 ชั่วโมง ส่วนวันอาทิตย์ก็จะเป็นวันที่ catch up ของการนอน ก็จะตื่นสายหน่อยก็จะตื่นประมาณ 10 โมงใช่ไหมครับ แล้ว 11 โมงก็จะมีคุยกับพี่โก้คุณคมสันทุกอาทิตย์ ในการแลกเปลี่ยนความรู้นะครับ แชร์ความเจ็บปวดกัน พี่โก้ก็เป็น CEO ของอนันดา คุณคมสันเป็น CEO ของ Flash เพื่อที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในบริษัทต่างๆ การที่เรา push ตัวเองทุกวัน เรียนรู้ทุกวัน วันละนิดเนี่ย ในทุกๆวันที่เราตื่นขึ้นมา เราอาจจะไม่ได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ามันเป็นระยะเวลานาน พอผ่านไป1ปีแล้วมองย้อนกลับมาเนี่ย เราจะเป็นคนที่เก่งขึ้น ซึ่งผมคิดว่าพวกเราเนี่ยไม่ควรที่จะหยุดที่จะต้องเรียนรู้ทุกวัน push ตัวเองทุกวัน ทีละนิด ทีละนิด ให้มี progress นะครับไปข้างหน้า ไม่จำเป็นต้องมี progress เยอะในวันเดียวแล้วหยุดนะครับ ที่สำคัญคืออย่าหยุด ขอให้พัฒนาทุกวันอย่างละนิดอย่างละนิด พอเราผ่านมา 1 ปีมองย้อนหลังเนี่ยจะเป็นการมาหรือการพัฒนาที่มี impact เยอะ มันเริ่มจากการที่จะ take action ทุกวันทุกวัน พอมันผ่านไปสักระยะใหญ่เนี่ยเราถึงจะเห็น impact ที่ยิ่งใหญ่ จริงๆ ในประวัติศาสตร์มันก็บอกมาโดยตลอดนะครับว่ามันไม่ใช่คนส่วนน้อยที่เป็นตัวใหญ่ที่สร้างการเปลี่ยนแปลง แต่เป็นพลังเล็กๆเล็กๆจากจำนวนเยอะๆนี่แหละครับที่มารวมตัวกันที่มีความเชื่อเหมือนกันที่ take action ทุกวันที่ลงมือทำทุกวันสุดท้ายเปลี่ยนแปลงสังคมได้ให้ดีขึ้น สุดท้ายพัฒนาประเทศได้พัฒนาสังคม เปลี่ยนแปลงสิ่งที่อยู่รอบตัวของพวกเราเนี่ยให้ดีขึ้นได้